เดี๋ยวเสียจังกัน <laughs> เสียจังกัน ว้ายสร้างว่าแท้ มันเกิดทั้งหลังยังไงเด้อเนี่ยก็มันเกิดทั้งหน้าพุ่น โอ้ย อันตรายได้ขึ้นทั้งหลังเนี่ย <laughs> สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีอีกมื้อนึงครับพี่น้องครับมื้อนี้เขามาหาอีพ่อโต้งแม่ปีแล้วก็ใหญ่เป็นตาย่านสิไปบุกบ้านพ่อเยลี่อีพ่อ ครับผม
ไปงุ้มบ่หอย
ไปงุ้มหมอกหอยบ้านพ่อเยลี่ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ยงยุทธพ่อใหญ่หวังแม่ใหญ่ดูกแม่ใหญ่ติงทีมงานไปถ่ายญี่ปุ่นแล้ว
โอ้พอดีพอดี
ครับพ่อใส่ละแม่ใหญ่ปีเด้
เอาเสียทางด้วย
มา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  ครับพี่น้องครับสวัสดีอีกมื้อหนึงพี่น้องครับมื้อนี้สิพากันไปงุ่มหมอกหอย ไปบุกบ้านพ่อใหญ่ลี่นะครับซื้อเสียนไปซอยจุนะครับนัดกันไว้เมื่อวานนี้นะครับ ผมก็เลยเขามารับอีแม่นะครับกับอีพอนะครับ ผมสวัสดีค่ะคุณแม่ เตรียมแล้วบ่สุดเตรียมแล้วบ่
เตรียมสุดเตรียมสุด
นั่น
เอ้า
เตรียมสุดไปงุ่มหมอกหอย <clears throat> สองเถามาครับสองเถากับหนึ่งเด็กน้อย
เอาของเขา
กับหลานพร้อมน้องนโม
เอาหมกเขียดนะ
เอาแล้ว
พ่อใหญ่หวัง พ่อใหญ่หวังแล้วว่าถ่ากินซอยจุอยู่เดียวเนี่ยกับพ่อใหญ่ลี่น่ะนะ เขามาครับคุณพ่อกับคุณแม่ แล้วก็คนน้อย นะครับสวัสดีครับเอ้ยปีนกระเต้ากระเต้าเว้ยว่ากัน <laughs> อันตรายเด้อระวังเด้อนั่งข้างหลังนะ นั่งลงข้างล่างเด้อ นั่งลงข้างล่างเดี๋ยวรถออก บ่ไกลพี่น้องครับจากบ้านอีพ่อตงแม่ปีไป บ้านพ่อใหญ่ลี่กับบ่ไกลนะครับผมไปบุกบ้านพ่อใหญ่ลี่น้ำกันพี่น้องครับบัดนี้ มามาคุณพ่อกับคุณแม่ขึ้นทั้งหน้าเลย เด็กน้อยสองคนเนี่ยเบิ่งกันเด้อ
มากันแม่รถพอสูบยามันอยากสูบยา
โอติเอาสนะอีแม่ขึ้นหน้าเลยครับสัน พ่อใหญ่ตรงนั่งกับหลาน
ว่าได้เปลี่ยนอันนี้เด้อหอบเอาอย่างเดียว
ไปออกเดินทางครับพี่น้องมานี่บุกบ้านพ่อใหญ่ลีกันกับใหญ่เป็นตะยานเย้
บ้านพอดีครับ
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วบาดนี่ โอ้ พ่อใหญ่ลีสีหน้านวล <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ยถ้วยถ้วย
ถ้วยยังคือไปหน่อย
<laughs> ถ้วยใส่เจียว
ฮะ
ถ้วยใส่เจียว
อันนี้จานอันนี้ถ้วย
ถ้วยถ้วย กันถ้วยกันสิถ้วยป้อนเขาได้หน่อยนะแม่
ถ้วยซ้ำนี่ซ้อนนี่ซ้ำให้บ่เนี่ย
จังว่า
ซ้อนใหญ่อยู่ซ้อนนั้น
เมื่อนี้พาอีพ่อโต้งอีแม่ปีมาบุกบ้านพ่อใหญ่ลี่พี่น้อง เอ้าใส่ละทีมงานพ่อใหญ่หวัง
โอ้เพิ่นไปงุ้มหอยอยู่นี่ซี่พุ่น
ไปแล้วแม่สวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับ ผมสบายดีครับพี่แม่
ไปไกลไป
เห็นแต่รถบ่เห็นคนบัดเนี่ยซุ่มนั่น
ย่างลงไปซี่ไปซ่องเบิ่งคันที่บ่ไกลคันที่อยู่เอานี่
โอ้ยบาดนี้ว่าเอื้อนว่ามากินซีนซื้อซีนมานำซะเด้อเดี๋ยวนี้
ได้บอกหอยเห็นบอกหอยไม่ใช่หมอนงุ้มมาไว้หั่น
ใส่บักหอยมาละติป้าโต
คือนึงว่ามีออเดอร์เขาจะสั่งรับบ่อัน
เด้ บักหอยเนี่ย
โลละ25 บาทเนี่ยเขาจะมาเอามื้อนี้60 โล
ป้าโต บักหอยจูบตัวเนี่ย
หอยจูบนี่ล่ะโลละ25 บาท
โอ้ยบักหอยซี่นะพี่น้องปื๊ดแม่เอ้ย
นี่ล่ะ มื้อละ40-50 โล
ปา
ป้า
ดไล่ได้ไหมยายหมอนน่ะ
มื้อละห้วย
แสดงว่ายายหมอนที่ผ้าเพิ่นไปเนี่ย
แสดงว่า
แม่น
แสดงว่าบ่ได้ไปใส่อันนี้ก็
เอาแสดงว่าบ่ได้ไปแล้ว
บอกหอยจูบพี่น้องเอ้ยหอยจูบอยู่ซี่
นี่ละ โลละ25 บาท
ห่วยบ่ต้องไปร้องเพลงเนาะข่อยสนามมาหางมบอกหอยเนี่ยขายซั่น
เอาสิไปร้องมันเมียเนี่ย
<laughs>
ร้องน้ำซี่พุ่นล่ะเขาจะร้องอยู่พยยุทธ์ตัวนี้
เออ
อยู่ในซี่พุ่น
โตเอิ้นกันขึ้นมากินข้าวกันปังหรือเพิ่นกินและบ่เฮ้ยจังไดเดี๋ยวนี้
บ่ได้กินแล้วก็ได้กินพร้อมกันตัวเนาะ
โอ้โตเอิ้นขึ้นมาซั่นน่ะ
แม่น
เดี๋ยวขออนุญาต โตเอิ้นเพิ่นก่อนพี่น้องบัดนี้ ซีดมาแล้วพอลี่เจ้าจัดการบัดนี้เฮา ข่อยอันเอาบักอันนั้นมาให้พร้อมได้นั่นบักอิหยังก็บักน้ำมันมันนั่น
ผมอ่ะ
บ่บักอิหยังก็บักพร้าวนั่น
โอ้เตี้ย
ครับผม อ้าวโอเคพี่น้องครับบัดนี้ขออนุญาตโทรหาพี่ยุ่งหยุดก่อน มาฮอดแล้วบ้านพ่อใหญ่ลี่มาฮอดแล้ว โทรหาบ่ติดพี่น้องลงมาเลยครับเนี่ยครับ โทรหาบ่รับสายนี่ครับสวนผักไม่เงี้ยหมอน โอ้อยู่ไสแล้วเนาะคนมาได้เนาะ โทรศัพท์กับบ่รับสายแสดงว่างุ่มบอกหอยอยู่พี่น้องมาเบิ่งสวนผักไม่เงี้ยหมอนนำนะครับ ขออนุญาตนำหาโตเจ้าของเพิ่นก่อนบัดนี่ เคียว บาดสวนผักไม่เงี้ยหมอนคืองามแท้ พี่น้องเอ๋ยพุ่นน่ะ ผักกะหล่ำผักกาดดอกโอ้ย มาปลูกงามแต่สวนนี่ของแม่ยายหมอนพ่อใหญ่ลี่ครับพี่น้องครับนี่ครับสวนผักเพิ่น บ่ต้องไปไสแล้วคันมีสวนใหญ่ป่านเนี่ยอยู่ฟังซี่พ่อพี่น้องเมืองครับเนี่ย ว่ามันอยู่ภูทับเบิกป่านนี้งามขนาดเลยพี่น้องสวนผัก ตอนนี้จานร้อยยืนอยู่กลางสวนผักเลยพี่น้องครับ สุดยอดเลย มาน้ำหาซุปงุ้มมาหอยเอิ้นไปกินข้าว อยู่ไสละเนาะเนาะ เคียว อยู่ไสเนาะคนนี่เนาะ เฮว มาไปกินข้าวก่อนห่วย แล้วเด้เนี่ยจะมาลงมาเอื้อนเนี่ย พ่อใหญ่อันทาพ่อใหญ่โต้งก็ไม่ใช่ปีเพิ่นมานำ ใช่ล่ะเจ้าของสวนเจ้าของไห้นั่นน่ะโอ้เหยียบปืนหน่อย ผู้ใดจมปูดอยู่นั่นพ่อใหญ่หวังเด้อ <laughs> โอ้ยจะแม่นเปล่าเนาะไปจูกันห่วยหิวข้าวแห้งเลยเดี๋ยวนี้พ่อ ท่านได้กินข้าวเด้อนี่ห่วยจะมานั่นน้ำลงมาเอื้อนนี่
โอ้จะไปเก็บผักมาหนึ่ง
ผู้ใดน่ะเล่นน้ำอยู่บนน่ะบักกาฟิวเตี่ยโอ้บักเกอร์ฟิวเตี่ย
เพียวกับชมพู่
อีเคอร์ฟิวเล่นน้ำอยู่บนน่ะ
พุ่นมันยังติ้งมันยังดวกพุ่น
ได้ยังอยู่ในขวดนั่น
เก็บผักกุม
โอ้ยผักกุม
อันนี้
ผัวไปเฮ็ดสมบ้านผมหลายเด้ออยู่ริมโขงน่ะหลายหลาย
นี่แล้ว
เนี่ยผักกุม
สุดยอด
ครับ
มีต้นมัน
โอ้ต้นผักกุมใหญ่น่ะ ใส่แล้วไม่ใช่ดูกไม่ใช่เตียงไปกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวก่อนพะนาเพิ่นหิวข้าว
กินข้าวจากโลกมาห่วย
เด็กๆ
ใส่ได้ไปเด้อ
เด็ก
<laughs> พ่อใหญ่หวังงมบ่หอยเป็นตะคือมาละพ่อ
มามาขึ้นมา
อันว่า ตันละหมื่นพะนะเจ้าหยุดว่าคือสิบ่ได้
เออ
24,000
มือนึงคือสิบ่ได้พ่อละหาขีดดอก
ตันละ24,000
ตันละ24,000ตัวโลละเท่าไหร่เจ้าวะ
โอ้
โลละ25โลละ 25
บ่ น้ำเขาดอกหาบ่หอยไข่
หอยนั่นอยู่อันอิหยังก็อยู่อันเขื่อนลำเปล่าเขาจะเอาอันนั้นกวดเอาเลยเด้มันจะไม่แนวกวดไปเลยอันนั้น
เออคือ กวดหาไปน้ำมันเป็น
แมนครับเขาเจ้ากว
ดินไส้
ดแล้วก็ส่วนใส่กระตุ้งขึ้นมาแล้วมาล้างสะออกบ่นี่เอาแต่บักหอยบ่นี่
นั่นแหละ
เขาเจ้าส่วนมาเลยเทื่อละ3-4 สอบพุ่น
ตันละ20,000 กว่าแล้วครับ
แต่ว่าอยู่หันจะมันโลเท่าไหร่อันอยู่อันนั้นเขาเจ้าว่าสิถือกว่านี้อยู่ดอก
อันพ่อตัวก็มีปีกันมา
มาครับกำลังซอยอยู่หันนั่นไป
บักไงเด้
ไงก็มา บักไงก็มาหอดหลานบนตัวบักอีหยังก็บักไอ้แตงโมนั่น บักไงน่ะว่ออยู่หัน ข่อยว่าแล้วเจ้าแห่งเจ้ามาเจ้ามาอยู่ <laughs> ส่วนพ่อใหญ่ก็ไม่ ส่วนพ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากนะไปขึ้นโอ้ยหิวข้าวแล้วจะลงมางุ้มไหมมาเด็กๆไปกินข้าวก่อน
อยู่ หนาวเลย ได้กินในจ้างก็บ่งุ้มเด้อบัด
เคอร์ฟิว เที่ยว <laughs> อยู่ริมซี่พี่น้องครับตอนนี้ครับเนี่ยครับลงมาริมซี่แล้วมานำเอาพ่อใหญ่หวังกับ พ่อใหญ่ยงยุทธขึ้นไปกินข้าว นะครับพี่น้องครับ
ไปล่างโซ่ดีๆไหมลูกเขาไปใส่อีกครับฟิว
กินข้าวแล้วจะลงมางุ้มไหมนะครับแต่เราก็สิงุ้มน้ำอยู่ได้เดี๋ยวนี้ตั้งกล้องงุ้มดีๆกับพ่อใหญ่หวังนี่อยู่ข้างกันเนี่ยเฮา
เอ้ย หนาว
เอาขวดบีมานำอยู่บ่ลืม
ก็บ่แล้ว
โอ้ยบ่มีบีเลยนี่
ก็ว่าพญาลีมองบังเจ้าของบีเนาะ
มองมัน เออแม่นแน่เนาะ
โอ้ยนี่ต้องบังบังตัวนี้ไหม
เออเจ้าของบีตัวนี้
เออเนาะ มองมันคักกระดอไปไปสนะไป
ไป ชมพู่พี่ได้บักหอยแบบนี้เอาไว้บักหอยบักเชด้ามาเก็บเอา
<laughs>
นั่น บักหอยนี่
บอก หอยกาบตัวเนี่ย
บักหอยกาบ
โอ้ย
หอยหอยหอยหอน
บอกหอยบ่เสียบแนวนี่
โอ้ยผัดแซ่บยังเด้อ
แม่นบ่
ผัด
ยำพุดพุดดีคือยังนี่
เงี้ย
ครับครับ เอาขึ้นท้องห้วยเว้ยเราแหงเศร้าไปหนาเรื่อยจะถ่ายกินเขาได้ด้วยนี่
มัน งุ้มมันดิ
กินเขาแล้วจังลงมางุ้มไหม พ่อเอ้ย
ได้ฮอดป่าดิ
ปลาหยังใส่ลักปลากระสั่งเขาติ
พ่อใหญ่นั่นมากัดปลาถือดังปลดเอาเด้อแต่คนก็ได้ย่อออกไปได้ปลาสลิด3
<laughs> ลักปลา
ตัวแล้วก็ คือไปปิ้งแรงพอดีแล้วเนาะบาด
ลักปลาเรานั่นเด้เราใส่อยู่นั่น
บ่แม่นพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่นึงอีก
เอาติ มาเล่นน้ำซี่พี่น้องมาเด้อมาเด้อครับผู้ใดอยู่ใกล้มาเล่นน้ำกันครับแฟนคลับ FC ครับพี่น้อง จวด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 นะครับ ไปไปเขินเขินเขิน กินข้าวกันจังลงลุยไหมเนี่ยหัวแต่เที่ยงแต่บ่ายนึงดอกเนี่ยอุ้ยพอยังหวังได้ถุงนึงนะตัวเนี่ย ว่าขนาดพอ
หาบักหอยเชอรี่แป้นลาบมั้ง
เต้ว่าเราไปปล่อย
โอ้ยปล่อยจังเลย ไปหา นกปากหางมาลงซี่ไหลมันดับแนวเบิดเด้
เด้
บ่ค่อยมี
อัน นี้บอกหอยยังจะเอามาเนี่ย
หอยเชอรี่
โอ้ปลาสลิดพร้อมนั่นบ่ปลาสลิดถือด่างกว่านั่น โอ้กระตองนึงมันอยู่ตัวไหนแค่นี้อยู่
อย่าบอกแห้งหลาย
<laughs> อันนี้คือบ่เอาใส่กันกันบ่
บ่ว่าเอาให้พี่ด่า
โอ้ ครับครับครับ
นั่นบักแขวแขวแขว มาเก็บเอาเร็ว
ปลาเด็กๆขึ้นเลยหิวข้าวแล้วไม่จะดูเลยโอ้ถุงมันไงตัวเนี่ย ปาดมันจะติ้งมา ใส่เบิ่งกันน่ะ
นั่นนั่นอยู่กับ
ตาปื
เต็มตาแล้ว
ด
เต็มท่าพุ่น
อันนี้ก็มีตัวนี่
ว่าเอาพุ่นไหม
โอ้ยสปะผลมางุ่มละเมียหมานขนาดว่า
มีอยู่
มาห้อยกาบ
หอยกาบเอาไปพัด
โอ
เอาไปพัดแซ่บอ้ยู่
นี่ไม่จะดูครับไม่เอาไม่จะติ้งกันได้บักหลายเลย
ไปพัดกินกับข้าวเจ้า
ที่ กินข้าวเหนียวว่าได้ติพัดนี่
แม่น
บ่กินกับข้าวเหนียวบ่
โอ้ย
กินกับข้าวเหนียวมันมาแซ่บ
เธอบอกหอยจูบอกหอยกาบเอาไม่หยังคือท่านยอกๆกว่านี่จะมือให้โลติ เอาหูขาด แสดงว่าไม่จะดูได้หลายก็มูต้นสัตว์เนี่ย มาเบิ่งนะไม่จะดูกันนะ
ต้องเรียกเขา
บ่ได้เอามาหอยกาบเอามาหอยจูบ
เตี้ยเจ้าต้องหัวจูบที่ใจ
นี่หอยจูบเลยแต่บอกหอยจูบได้อยู่ได้อยู่
ปืด
หน่วยใหญ่ๆบ่เอา
ไปอ้อมเนาะยายเนาะ
หน่วยใหญ่ๆบ่เอา
อ้อมใส่ผักอย่างอ้อมใส่ผักหมน่ะ
แมน
ปืดโถ
เอาแซ่บ
ปาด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 
เดี๋ยวเบิ่งคอยพี่คอยงุ่มเลยฮอดปลา
แม่ เยี่ยม
เออ
คนอัจฉริยะพุ่นน่ะ
งุ่มในหอดปลา
เว
เออ้
ย
พ่อใหญ่เขาลักปลาเจ้าเด้อ
เท่เสียวแซ่ไว้นี่
พ่อใหญ่เขาลักปลาเจ้าเด้อพ่อใหญ่
เอาแตะปลาขึ้นไปเลย
เอาแต่ปลาขึ้นไปไว้มันสิเน่า
มันตายแล้วตัวนั้นนะ
กระดาษมันสิเน่าเอาออกมาปลานั่น โอ้ยเนาะอุตส่าห์ไปลักปลาด่างเพิ่นเพิ่นว่าให้เอาโลดว่าติ
ว่าให้เอาโลด
โอ้
เอาไปกิน
เห็นบ่ล่ะพี่น้องบ้านเฮาใจดีตัว
ปลาแดงกันไอ้งุ้มเอาอยู่นั่น
โอ้ <laughs> เอาโซ่หนึ่งครับไป
เศร้าไปน้ำหางไป
เออ
น้ำไปกำหัวอะไรวะ เอ้ยมึงจะไปไหน
มึงจะไปไหนรอด
มึงจะไปไหนล่ะ
เก่งกังเนาะเออไล่คู่ปลาดิ
จับแต่จะหางไปก็มาหัวไปเข้าไป
ไม่ใส่ยังไง
เออ
เอามันก็บอลแลนมันหัวมันขาดรัง
ผู้เห็ดคือพญาหวังบ่
หัวมันค่าด่าง ก็สันก็เลยสิบ่ได้มัน
มันขาด่างตัวกูจับหางมึงได้เหรอ
ใส่ดังสิ
มันคือว่าไปตัวมาจัดหรอก
เออ
แต่มันฆ่าด่างพ่อไง
โอ้ยเงือดไหล
ท่านเฮามา
เอาไปยังหวังเขาเงินบักหอยยังก่อนนี่
ตั้งไว้นี่ก็ได้เท่า
ฮะ
บักหอยหอน
มาห้อยหอนว่าซั่น
หอยหอน
โอ
อ๋อ
มุดลงน้ำนี่เสียงหอนสวดสวด
้ เอาคือวางซั่นบ่
มาหอยหอน
โอ้ย ซ้ำเนี่ย
มุดลงน้ำนี่
มันหอนจังไดบ่ โอ้ยบ่แม่นหอนแล้วนะมันจมตัวนั้น
หอยหอน
นี่หอนต้องบักนี่
เออ
นี่บักนี่หอนแท้นี่
นี่บางนี้มันหอนแท้นี่
หอนแท้บักนี่ โอ้บักหอยหอนจุ๊บจิ้มจุ๊บจิ้มมันว่ะ
โอ้ย
ป้าขึ้นไปกินข้าวก่อนป่ะ
เอาพอดีจ้าลอยเรากำลังไล่พี่น้องเลยเบิ้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยงยุทธลำเพลินออฟฟิเชียลครับ
เนี่ยตามกันแล้วตามกันแล้วนะ
ก็ไล่ห้องก็ไล่เดี๋ยวนี้ให้พี่น้องได้เบิ้งบรรยากาศ
ครับผมจะลอยเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอหรอกครับเดี๋ยวจะสิไปลงเอา
เอานี่
พี่ยุทธให้เราไล่เลย อันนี้
ยืมเสียจักบาทเนี่ย
บักหอยหอนโอ้
หอยหอน
แม่มันเสียบ่นี่
ห้องก็สิได้ยิน
ใส่ แหลกไว้ต่อยมาเป็นคน ว่าได้กินข้าวดอกไฟมาเนี่ยลงมาน้ำเอิญก็เลยสิอยู่น้ำกันอยู่นี่ละบัดนี่
เต้น
เอาทางขึ้นเมื่อกับไก่พะโล
เอาไปตั้งไว้น้ำก้อน
ใส่อะไรไม่ใช่หมอน
ไม่ใช่หมอนแล้วมึงงุ้มอยู่ท่าไหนพวก
เนี่ย โอ้ยไปสนะขึ้นไปบ้านจะเขาอีกคลิปหนึ่ง
ย่างขึ้นไปหากินข้าวสักก่อน
ครับ
ได้พี่น้อง
คลิปนี้เฮฮาปาร์ตี้พี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพ่อกันกับซอยจุสนะ
มูนั่นงงงงงงแง ครับไปกับลูกนกถือน้ำหนาว
หนาวแล้วเดี๋ยวนี้
ร้อยว่าแต่หนาวล่งไปบัดเนี่ยยืนขึ้นมาล้มทอเนาะมันอยู่เลยจีเนาะ
ใครจะดอกพอมันแดดอยู่
ก็มองงุ้มมาท่านโดยนะประมาณชั่วโมงมาเนี่ยบัง
บ่ประมาณบ่เข้าเดียว
ถึงชั่วโมงเดียวเข้ามา
ข้าวเดียวข้าวเดียวเดี๋ยวจะลงมากินข้าวก่อน
สวัสดีครับพ่อยู
เอา
ได้ยังเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องครับตัดคลิปนี้ก่อนและกาสิขึ้นไปต่อกันคลิปซอยจุอยู่ทั้งเฮือนพ่อใหญ่ลี่ กันต่อครับคลิปนี้พ่อใหญ่หวังเราหนาวเฮี้ยง <laughs> พ่อใหญ่ยศไล่สดอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ครับ จวดจวดเลย สดสดกันเลยนะครับที่ ฟังซี่เนาะไอ้เนาะ ฟังซี่บ้านพ่อใหญ่ลี่
ตัวนี้เนาะ
ฟังซี่บ้านพ่อใหญ่ลี่ก็เลยมากินซอยจุกันงุ่มบักหอยกันเป็นผู้กระตาเป็นผู้กระตาปุ่นนะ
กินเขาจังไหน
ไป เดี๋ยวขึ้นไปเทิงเฮือนพี่น้องครับ บัดนี้ไปซอยจุกันต่อคลิป 2 ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ เอา อีกจักหน่อยพ้อกันใหม่พี่น้องครับ